สวัสดีครับเกษตรกรตัวน้อยนะครับผมวันนี้จะพามาทำจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงหรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีขวดนะครับผมว่าขวดน้ำขนาด600มิลลิลิตรนะครับก็จะมีช้อนมีกรวยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ น้ำซาวข้าวนะครับอันนี้ผมกรอกใส่ขวดมานะครับ แล้วก็มีปากกาเอาไว้เขียนนะครับวันที่นะครับผม โอเคขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำขวดนะครับเทน้ำออกให้หมดเลยนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราแกะถุงน้ำตาลมาเลยนะครับ ว่าเราจะใส่น้ำตาลนะครับผม ในปริมาณที่พอเหมาะก็คือ อันนี้ผมใช้เป็นขวดขนาด600มิลลิลิตรนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับประมาณนี้ ใส่ไม่เยอะนะครับนิดเดียว ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับผม อันนี้มุมกล้องอาจจะต่ำนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำซาวข้าวนะครับ อันนี้ก็เขย่าก่อนเพราะว่าเขาตกตะกอนนะครับ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวที่ผมกรอกใส่ขวดไว้นะครับผม แล้วก็เทไปนะครับแต่ว่าไม่ต้องเยอะนะครับ ให้เราเหลือพื้นที่ตรงคอขวดไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่เวลาที่เขามีก๊าซอะไรออกมานะครับ เขาจะดันขวดให้แตกได้นะครับถ้าเราปิดฝา แต่ถ้าเราไม่ปิดฝาเราก็แค่คลุมฝาไว้เฉยๆนะครับเพื่อให้ก๊าซหรืออากาศอะไรในนั้นสามารถถ่ายเทออกมาได้นะครับ อันนี้เขาก็จะช่วย คือไอ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเขาจะช่วยเร่งโตเร่งผลดอกงามนะครับผม แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดฝาแล้วก็เอาฝาคลุมไว้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำอีกขวดหนึ่งนะครับผม อีกขวดหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ เราแรกก็เปิดฝาแล้วก็ใส่กล้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับในคลิปที่แล้วที่ผมพาทำนั่นเป็นสูตรที่2นะครับผม อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับก็ใส่แค่น้ำตาลก็พอแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูตามคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ นานนะครับแล้วก็น่าเบื่อนะครับ ครับผมขวดที่2ครับเสร็จแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บน้ำตาลทรายแดงก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่รกนะครับผม ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเขียน วันที่นะครับ เป็นวันเดือนปีนะครับ ว่าวันที่เราทำเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะครับ ครับ ในวันที่ผมทำก็คือวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะครับ เราก็จะเขียนที่ฝาขวดนะครับว่า 5 ทับมีคอนะครับ ทับ 66 นะครับผม เขียนประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นที่ผมเขียนให้ดูนะครับ แล้วทีนี้เราก็ปิดไว้นะครับผม อันนี้มุมกล้องอาจจะต่ำนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมน่าจะล็อกกล้องไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ เราก็ต้อง เขียนทั้งสองฝาเลยนะครับ แล้วผมขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราเขียนด้วยว่า ขวดที่เราทำนี้เป็นสูตรที่เท่าไหร่ แล้วก็เขียนส่วนผสมไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าในคลิปผมไม่ได้เขียนเพราะว่าผมลืมนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ